พระมหาบุรุษ ต้องการแสวงหาหนทางตรัสรู้ จึงทรงทรมานตนเองตามคตินิยมของพวกนักบวชเป็นสามวาระ วาระที่หนึ่ง ทรงใช้ฟันกดฟัน ใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้แน่น จนเหงื่อไหลโสม ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส เหมือนมีผู้มาบีบคอไว้แน่น ครั้นเห็นว่าไม่ใช่หนทางตรัสรู้ จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไป วาระที่สอง ทรงกลั้นลมหายใจเข้าออกให้เดินไม่สะดวก จนเกิดเสียงอู้ในช่องหูทั้งสอง ปวดพระเศียรเสียดท้อง และร้อนในพระวรกายอย่างยิ่ง แม้จะทุกข์ทรมานอย่างหนัก แต่พระองค์ก็ไม่ได้ย่อท้อ ครั้นเห็นว่านี่ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้ จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไป วาระที่สาม ทรงอดอาหารจนซูบผอมเหี่ยวแห้ง ผิวพรรณเศร้าหมอง กระดูกและเส้นเอ็นปรากฏที่พระวรกาย มีพระกำลังถดถอย อิดโรย ทนทุกข์ทรมานอย่างแรงกล้า พอลูบพระวรกาย ก็มีเส้นพระโลมาติดมาด้วย
เรากระทำทุกขกิริยาทรมานร่างกาย จนแม้ผู้อื่น ก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งกว่านี้แล้ว เหตุใดจึงไม่บรรลุพระโพธิญาณ หรือว่า หนทางนี้จะไม่ใช่ทางตรัสรู้
พระมหาบุรุษ กำลังครุ่นคิดวิตกถึงหนทางตรัสรู้ เราจะช่วยยังไงดีนะ อืม ฮ่าต้องใช้วิธีนี้
เสียงพิณนั้นสายหนึ่งขึงตึงไป พอดีดหน่อยก็ขาด สายหนึ่งหย่อนเกินไป พอดีดเสียงก็ไม่กังวาน สายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อนพอปานกลาง พอดีดก็บังเกิดเสียงไพเราะก้องกังวาน โอ้ การปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเอง คือหนทางแห่งการตรัสรู้ บรรลุพระโพธิญาณ แต่ว่า สภาพร่างกายของเราในตอนนี้ ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตตามทางสายกลางได้แน่
เจ้าชายสิทธัตถะ ที่พวกเรายกย่องให้เป็นมหาบุรุษ บำเพ็ญเพียรทรมานร่างกายมานานตั้งหกปี ยังไม่สามารถตรัสรู้ได้ มาถึงตอนนี้ ได้ละความเพียรซะละ หันไปเสวยพระกายาหารอีก จะตรัสรู้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ ท่านโกณฑัญญะท่านอาวุโสที่สุดในหมู่พวกเรา เห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ จะมาเฝ้าปรนนิบัติก็ไร้ประโยชน์ พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ